มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย วรรณคดีลำนำบทที่ 4 ไก่แจ้แซ่เสียง กับครูหมิวกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูหมิวก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับบทอาขยานเรื่องไก่แจ้แซ่เสียง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรานัดกันว่าจะออกมาเล่าเรื่องสัตว์เลี้ยงของฉันกัน ใครจะออกมาเล่าเป็นคนแรกดีคะ
หนูเองค่ะ
เรามาฟังกันนะคะว่า สัตว์เลี้ยงของพลอยคืออะไร
สัตว์เลี้ยงของฉันคือไก่แจ้ ชื่อว่าเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ เจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญเมื่อปีที่แล้ว เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่าคนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม มีลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้จะมีสีสันสดใส มีหงอนเป็นแฉก มีหางเรียวยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมียจะสีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีหลายสีปนกัน จึงเรียกชื่อตามสีที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระ เจ้าสร้อยของฉันลำตัวสีดำ แต่มีขนตรงสร้อยคอ เป็นริ้วสีขาวนวลเหมือนสีดอกหมาก และมีขนหางสีเดียวกัน จึงเรียกว่าไก่สีดอกหมาก ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนสีน้ำตาลคล้ายกับสีนกกระจอก ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวยชอบกินข้าวเปลือก แมลง และหญ้า รวมไปถึงอาหารไก่ที่ขายตามตลาด เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้า พอตื่นขึ้นมาเจ้าสร้อยก็โก่งคอขัน ฉันคิดที่จะเปลี่ยนชื่อมันเป็นเจ้านาฬิกาปลุกอยู่หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่าให้ขยันเหมือนไก่แจ้ เราต้องตื่นก่อนไก่จะได้เป็นคนขยัน พ่อชอบท่องกลอนไก่แจ้ให้ฉันฟังว่า
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียงฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
แม่ของฉันก็ชอบนำไก่มาเปรียบกับคน โดยให้ฉันอาบน้ำแต่งตัว ซักเสื้อผ้าให้สะอาด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องไก่แจ้แซ่เสียงสนุกไหมล่ะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกทักษะหน้าที่ 85 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากลักษณะไก่ทั้งสองตัวนี้ เด็กๆสามารถบอกได้หรือไม่ว่า ตัวใดคือเจ้าสร้อย และตัวใดคือเจ้าสวย มีใครจำได้บ้างหรือเปล่าเอ่ย และคำตอบก็คือ ไก่ตัวที่ขนยาวสวย นั่นก็คือเจ้าสร้อย และไก่ตัวเล็กก็คือเจ้าสวยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปคำสั่งบอกให้นักเรียน ขีดเครื่องหมายถูก1ครั้ง หน้าข้อความที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสร้อย และขีดเครื่องหมายถูก2ครั้ง หน้าข้อความที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสวย ยังมีใครจำได้บ้างไหมคะ ว่าไก่ตัวใดเป็นตัวเมีย ไก่ตัวใดเป็นตัวผู้ ไก่ตัวใดมีสีสันสดใส มีหงอนเป็นแฉก ไก่ตัวใดมีสีประดู่ ไก่ตัวใดที่เจ้าของอยากจะตั้งชื่อว่าเป็นเจ้านาฬิกาปลุก และไก่ตัวใดชอบกินข้าวเปลือก แกลบและหญ้า และสุดท้ายไก่ตัวใดที่ฟักไข่ได้ ยังมีใครจำได้บ้างไหมเอ่ย เฉลยค่ะ และลักษณะของเจ้าสร้อยก็คือไก่ตัวผู้ มีสีสันสดใส มีหงอนเป็นแฉก ได้ฉายาว่าเจ้านาฬิกาปลุก ชอบกินข้าวเปลือก แกลบและหญ้านั่นเองค่ะ ส่วนลักษณะของเจ้าสวย คือเป็นไก่แจ้ตัวเมีย ซึ่งเป็นไก่สีประดู่ ชอบกินข้าวเปลือก แกลบและหญ้า และเป็นไก่ที่ฟักไข่ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปในหน้า 86 เป็นการเลือกคำเติมลงในบทดอกสร้อยให้ถูกต้อง เด็กๆมาเติมคำและมาฝึกอ่านพร้อมๆครูเลยนะคะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องซ้องสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย แล้วในชั่วโมงหน้าเราจะมาท่องเป็นบทอาขยานกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ